สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์วัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าเวลากลับมาจากที่ทำงานนั้นรู้สึกเหนื่อยมาก เรายังไม่อยากปฏิบัติเลย ยังอยากเล่นมือถือก่อน เราจะต้องแก้ไขข้อบกพร่องนี้อย่างไรดี เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า จริงๆมันก็มีอัตตาอยู่ซ้อนกันอยู่สองอัตตา นั่นก็คืออัตตาตัวที่ติดมือถือ มันเป็นความยึดติด มันเป็นนิสัย มันเป็นความเคยชินว่าทำตรงนี้แล้วสบายใจ ตรงนี้มันเป็นอัตตาที่ถูกกิเลสชักนำ และอัตตาตัวที่สองก็คือเรากำลังอยากที่จะแก้ไขตรงนี้ เรากำลังตั้งตัวตนมาเป็นปฏิปักษ์ต่อต้านกับนิสัยนี้ มันเป็นอัตตาซ้อนอัตตา ดังนั้นเราจะต้องแก้ไขโดยที่ไม่ให้กิเลสรู้ตัวว่าเราจะทำอะไร บางวันเราก็ลองนั่งเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องทำท่านั่งสมาธิก็ได้ นั่งเฉยๆ หายใจเข้าออกรับรู้ ให้ร่างกายสบายๆ รับรู้การหายใจเข้าออกลึกๆ อย่างสบายๆ โดยที่เราไม่ต้องเรียกมันว่าการปฏิบัติเลยก็ได้ แต่แค่หายใจรับรู้ หายใจรับรู้แค่นี้ไปก่อน นี่แหละจริงๆแล้วมันก็ปฏิบัติอยู่ในตัว แต่เรายังไม่ให้กิเลสขึ้นมาต่อต้าน เราจึงไม่เรียกว่ามันเป็นการปฏิบัติ เป็นการที่หายใจเข้าออกรับรู้เฉยๆอย่างสบายๆ และอัตตาตัวที่สอง การที่จะแก้การเล่นมือถือ บางทีแล้วเราก็ต้องตามใจเขาไปบ้าง ปล่อยตามเขาไปบ้าง ว่าเขาอยากเล่นมือถือเราก็ปล่อยเขาเล่นไป เราอาจจะชำเลืองรู้นิดๆว่าเรากำลังจิ้มอยู่ เรากำลังดูนั่นดูนี่อยู่ แบบนี้เป็นต้นก็เรียกได้ว่าแอบปฏิบัติไปในการขณะเล่นมือถือ เรียกได้ว่าบางวันเราก็ตามใจเขา บางวันเราก็ไม่ตามใจเขา โดยที่เราไม่ <coughs> ได้ตั้งตัวก่อนว่าวันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะเล่นหรือไม่เล่นมือถือแบบนี้เป็นต้น เพื่อให้กิเลสตายใจ เพื่อให้กิเลสไม่รู้ว่า <coughs> เราจะทำอะไรกันแน่ ให้ใช้วิธีนี้ แล้วเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นกับการปฏิบัติธรรม ไม่เช่นนั้นเราจะมีความเครียดที่ตั้งตัวขึ้นมาต่อต้าน เพราะบางทีแล้วเวลาที่ตั้งตัวตั้งใจมากเกินไป <coughs> กิเลสก็มีกำลังแรงกล้าขึ้นที่จะมาต่อสู้กับเรา แต่ถ้าเกิดใช้วิธีการที่ไม่ได้แพลนอะไร ไม่ได้ตั้งท่าตั้งทางอะไร นึกตอนไหนได้ก็ทำตอนนั้น นึกอะไรได้ก็ทำตอนนั้น ณ ตอนนั้นๆเลย ทำให้กิเลสงง ทำให้กิเลสงงกับเรา ทำให้กิเลสไม่อ่อนกำลังลง ไม่ฮึดขึ้นมาสู้กับเรา แบบนี้มันก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุด และในที่สุดแล้วเราก็จะเลิกเล่นมือถือไปเอง เพราะเรามีความสบายใจในการปฏิบัติ เราจึงอยากจะปฏิบัติมากกว่าเล่นมือถือ เพราะมันสบายใจมากกว่า และไม่มีสิ่งตกค้างในจิตใจ จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ